สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุณคารวินชื่อเล่นชื่อน้องอั่งเปาวันนี้น้องอั่งเปาจะมาอ่านนิทานให้ครูฟังครับ ทะ ทวิน อ่านว่าทวิน ถนอม ถนน อ่านว่าถนน
อ่า
ถนอม อ่านว่าถนอม ถลอก อ่านว่าถลอก
พูดดังๆ
ทลา
ถลา
ทลา อ่านว่าทลา ผชวน
ผนวด
ผนวด อ่านว่าผนวด พยอง อ่านว่าพยอง ผนึก อ่านว่าผนึก ตะหวาด อ่านว่าตะหวาด ตะเลิด อ่านว่าตะเลิด
อ่าพูดช้าๆชัดๆอ่าเริ่ม
ตลาด อ่านว่าตลาด สนิม อ่านว่าสนิม เสนอ อ่านว่าเสนอ
สนอง
หนอง อ่านว่าสนอง สมอง อ่านว่าสมอง เสนอ อ่านว่าเสนอ อะไรเนี่ย
สโหน
สนู อ่านว่าสนู สนามอ่านว่าสนาม
ตั้งใจ สนอสนาน
สนาน อ่านว่าสนาน สนาม อ่านว่าสนาม สนิท อ่านว่าสนิท สนุก อ่านว่าสนุก
พูดช้าๆชัดๆ
สนม อ่านว่าสนม สลัก อ่านว่าสลัก อเนก อ่านว่าอเนก อาราม อ่านว่าอาราม อร่อย อ่านว่าอร่อย อถาก อ่านว่าอถาก
อนาถ
อนาถ อ่านว่าอนาถ ตลบ อ่านว่าตลบ ตะกลบ อ่านว่าตะกลบ
ตะหลบ
ตลบ
อ่านว่า
ว่าตลบ
อ่า
ตะ ตลบ อ่านว่าตลบ ตลอด อ่านว่าตลอด องุ่น อ่านว่าองุ่น งอกหงิก หงาย แงน เงาหญิง
เหงา
เงาหญิง ยาก ใหญ่ หนึ่งหนู หนักไหนหนาวนี้นี่ หนาม นอง หนา หน้าหมา หมี หมอก หมวก หมอ หม้อ หมอน เหม็น เหมือน หมวก หมู่ หยิบ หยิก
หยิบ
หยิบ แยก
แย่
แยก หยอก หยอด เหี่ยว
เหี่ยว
หยิก หอยออีกก็หยิก หยัก ยาม หยาบ หยุด